ขึ้นตำรวจนะคะก็ไปตามดูกล้องวงจรปิดมันจะเห็นชัดว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยหกคนเดินผ่านด้านหน้ากล้องไปคุณผู้ชมลองดูนะแล้วก็ไปก่อเหตุยิงคนที่ชื่อว่านายสุรชัยภัยทยทัศน์อายุยี่สิบหกปีลองดูนะคะแล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยโดนตรงไหนบ้างเข้าสะบักหลังซ้ายหนึ่งนัดกลางหลังหนึ่งนัดหลังจากนั้นนี่นี่นี่กลุ่มหกคนเขาเดินมาเห็นไหมอ่าเดินมาอย่างเงี้ยดูเหมือนไม่มีอะไรนะคุณถ้าดูผิวเผินแล้วหลังจากที่เขาก่อเหตุยิงแล้วปุ๊บเขาเอาปืนไปจี้บังคับนะคะคนที่ชื่อว่านายโสรสหรือว่าฟลุกน้องฟลุกเนี่ยอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นนะคะจี้ให้น้องฟลุกขึ้นรถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีดำแล้วขับหลบหนีออกไปค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งตำรวจพอรับแจ้งเหตุเนี่ยคุณดูสิอันนี้คือภาพ
ครับ ครับ โอ้โฮ แล้วรถก็คือวิ่งขวักไขว่ด้วยนะครับ
ถูกต้อง
แบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะเอาจี้กันแบบนี้ค่ะแล้วก็พาโสรสเมื่อกี้ก็คือน้องฟลุกเอาขึ้นรถไปนะตำรวจลงไปดูที่เกิดเหตุหน่อยค่ะเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะอยู่ที่นะคะหมู่สองซอยอัมพรไพศาลที่ตำบลบางพูดไปถึงที่เกิดเหตุตำรวจก็ยังเห็นกองเลือดเนี่ยหยดอยู่เป็นทางอยู่หน้าร้านเลยไปพบกับอาวุธปืนนะคะขนาดจุดสามแปดมีกระสุนหกนัดตกอยู่แล้วก็ยังเจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งปลอกด้วยถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อน้องธนภัทรอายุสิบหกปีน้องเล่าแบบนี้บอกว่าฟลุกอะเป็นเพื่อนกันกับผมเนี่ยแหละไปรับผมมานะคะมาที่ร้านนี้แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีกลุ่มของคนที่เป็นผู้บาดเจ็บคือนายสุรชัยมากับพวก หกเจ็ด คนผมไม่รู้หรอกตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เห็นว่ามีคนร้ายชักปืนยิงนายสุรชัยจนบาดเจ็บก่อนจะจี้เอาฟลุกเพื่อนผมเนี่ยขึ้นรถไปตำรวจคาดว่าอาจจะมีเรื่องบาดหมางใจมาก่อน
ไม่อุดหนุนก็ไม่เป็นไรมานั่งพูดคุยมาดู
คุณผู้ชมครับและก่อนจะให้น้องๆเนี่ยนะฮะตัวสีส้มเนี่ยขวามือนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นที่น้องๆไปแช่อยู่ในตู้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยล้านสี่คุณผู้ชมฮะแล้วส่วนทางซ้ายมือเนี่ยเห็นบอกตัวละหนึ่งล้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
อายุสามสิบสองปีเพราะฉะนั้นน้องผู้หญิงแช่อยู่กับตัวละล้านสี่เขาก็เลยปล่อยให้ตายไม่ได้